ครับไปตามต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับไบโอเทคก็ร่วมกับบริษัท P Solution จำกัด พัฒนาขยายพันธุ์อินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ
ค่ะ
บาฮีเดี๋ยวนี้กิโลกรัมละเป็นพันบาทเลยนะครับที่มีขายตามฤดูกาลนอกจากนี้บาฮีเนี่ยก็ยังเป็นผลไม้ที่เป็นผลไม้เศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรมีการเพาะเชื้อกันแล้ว
ใช่ค่ะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยเทคโนโลยีค่ะไปติดตามเรื่องนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของการร่วมกันวิจัยนะคะทางรองผู้อำนวยการไบโอเทคดร.ธีรยุทธ์ตู้จินดาค่ะท่านก็กล่าวบอกว่าไบโอเทคเป็นหน่วยงานวิจัยที่มุ่งเน้นการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อสร้างขีดความสามารถความมั่นคงในการผลิตพืชเศรษฐกิจที่ผ่านมาไบโอเทคได้นำเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจที่มีอายุยาวนะคะอย่างเช่นปาล์มน้ำมันมะพร้าวจึงนำเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาใช้ขยายพันธุ์อินทผลัมพันธุ์บาฮีนี่ค่ะถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของงานวิจัยที่ไบโอเทคได้นำเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชเศรษฐกิจในประเทศไทยช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มรายได้กระจายโอกาสให้ทั่วถึงสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาโมเดลเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
ก้าวเนี่ยเป็นก้าวสำคัญนะ คือเราอาจจะเห็นว่ามันช้าในช่วงต้นๆนะ คือถ้าเมื่อไหร่เนี่ยนะไอการผลิตเยื่อเราทำสต็อกทั้งหมดได้แล้วเนี่ย นะการทำ mass production เนี่ยมันจะเร็วมากเพราะมันต่อยอดได้เรื่อยๆ นะครับก็หมายความว่าอย่างที่คุณประภัสว่า อนาคตไกลๆราคามันจะไม่แพงขนาดนั้นหรอกนะถ้าผลิตเป็น mass production ได้เยอะๆ นะครับผมคิดว่าอันนี้คือก้าวสำคัญของไอ้ตัวเทคโนโลยีนะที่เรา ใช้เวลาเขาเรียกมี passion ของการทำนะจนประสบความสำเร็จนะผมคิดว่าอันนี้มันจะเป็นไอ้ตัวพื้นฐานนะสำหรับไอ้ตัวอินทผลัมนะในประเทศนะก็อาจจะมีหลายๆโคลนที่มีความสำคัญหรือจะมี potential ในอนาคตที่จะมาทำต่อไป นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าในแง่ของต้นพันธุ์อินทผลัมเหมือนอย่างที่คุณพัฒน์ว่าอยากจะให้ไทยนะเป็นฮับอินทผลัมของเขตนี้เนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อม
ดร.ยี่โถทัพทัศน์นะครับทีมวิจัยของโรงงานผลิตพืชสมุนไพรไบโอเทคบอกเพิ่มเติมว่าอินทผลัมเป็นพืชตระกูลปาล์มที่มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชตระกูลปาล์มไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็โตช้าด้วยนะครับดังนั้นการพัฒนาเนื้อเยื่อจึงเป็นระยะเวลาสำคัญจึงเป็นโจทย์สำคัญที่จะเริ่มวิจัยโดยการคัดเลือกพันธุ์อินทผลัมเพศเมียพันธุ์บาฮีที่มีลักษณะดีนะครับมีเนื้อเยื่อที่เจริญในส่วนยอดและใบอ่อนมาเพาะเลี้ยงด้วยอาหารสังเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ 1-2 ปีเลยนะครับจนสามารถพัฒนาเป็นต้นอ่อนที่สมบูรณ์ได้เร็วขึ้นจากเดิมเนี่ยการวิจัยปาล์มน้ำมันด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องปฏิบัติการต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 ปีนะครับซึ่งในอนาคตจะมีการใช้ระบบ Bioreactor มาเร่งกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ได้จำนวนต้นอ่อนเนี่ยมากขึ้นครับ
ส่วนทางด้านประธานบริษัท P Solution จำกัดนะคะ คุณประพัฒน์วนาพิทักษ์ค่ะ ก็กล่าวบอกว่าอินทผลัมนั้นเป็นพืชมูลค่าสูง ผลสดจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 500-800 บาทนะคะ ทั้งบริโภคในประเทศเองแล้วก็ส่งออกด้วย ขณะที่ต้นกล้าอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่นำเข้าจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอิรัก อียิปต์ อังกฤษ ราคาสูงถึงต้นละ 1,500 ถึง 2,000 บาท จึงมีแต่ผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้นที่จะลงทุนปลูกได้ค่ะ แต่ถ้าสามารถผลิตต้นกล้าอินทผลัมที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้เองในประเทศ แน่นอนว่าราคาก็จะถูกลง เกษตรกรรายย่อยก็จะมีโอกาสปลูกได้ หรือว่าปลูกเสริมจากการทำไร่ทำนา เพียงไม่กี่ต้นก็จะช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งได้ค่ะ
และพันธุ์ที่แพงนะฮะบาฮีแดงที่นำเข้าจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นพันธุ์พิเศษราคาแพงมากนะครับต้นหลายพันบาทเลยทีเดียวนี่เป็นความร่วมมือจากสถาบัน
ค่ะ ค่ะ
วิจัยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันผลิตเป็น ต้นอ่อนเพื่อที่จะนำสู่ตลาดแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนไทยต่อไป
ค่ะในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ